ขอบพระคุณพี่น้องทางออนไลน์นำนะครับอุ๋งอิ๋งพอเจอน้องโซเฟียวันแรกเจอครั้งแรกรู้สึกยังไงลูก
ถืกชะตาน้องและเอ็นดูน้องค่ะ
นะครับพี่อุ๋งอิ๋งวัยสิบหกปี
แม่น
นะครับน้องโซเฟียเจอพี่อุ๋งอิ๋งครั้งแรกเป็นไงลูก
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็คิดว่าพี่เขาเป็นคนที่ใจดีมากๆเลยค่ะ
โอ้ยน้องลำเพลินพอเจอพ่อโจครั้งแรกเป็นอย่างไรครับน้องลำเพลิน งงกับคำถาม ตื่นเต้นไหมลูกเจอพี่โซเฟียกับพี่อุ๋งอิ๋งวันนี้ตื่นเต้นไหม ปัดพอมันคือปากปลาแดกใช่ปะ เอาพี่น้องครับเพื่อการเสียเวลานะครับวันนี้น้องโซเฟียฝากพี่น้องสนับสนุนนำนะครับศิลปินอายุซัมนีไว้ซัมนีเนาะนะครับทั้งสองทั้งสามคนนั่นแหละเด็กในวันนี้อาจจะเป็นต้นกล้าในวันนี้อาจจะเป็นศิลปินนะครับที่สั่งชื่อเสียงนะครับอนาคตวันขนาจะได้กับฝากไว้เอ้าน้องโซเฟียสักสองผลงานเพลงเนาะเข้ากับสิบมวลน้ำกันอยู่นี่เนาะลูกเนาะ
ค่ะ
เออ พี่อุ๋งอิงกับน้องลำเพลินเต้นเต้นเนาะพี่พี่โซเฟียจะร้องวันนี้พี่โซเฟียมารับเสิร์ฟเอ้าอาจารย์ ขอเสียงคนว่ายันฝนแน่ ยิ้มสวยๆแดนเซอร์ยิ้มสวยๆลูก วันนี้เราเราเล่นได้ตามอัตภาพนะครับเพราะว่าพี่น้องก็เข้าใจ
ใจได้รับจดหมายเขียนจากอายและฟังไทยถึงสาวฝากมากับเรือหางยาวเขาจะไปละตีใจสาวลาวที่ทอดแต่เจ้าละผู้บ่าวฟังไทย ลอยลอยผ่านมาถ้าลมอายพาเดินส่งเจ้าสาวลอยใจ จากประกันละคิดหอดเอาไว้จะจะพันละคิดหอดเอาให้อย่าเด้อย่าใจอายสิอยู่สาวลาว
ขอเสียงผู้สาวรัตนบุรีเนี่ย
ลมโบยบอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวเบิ่งลำคองคนคงไหลลงยาวๆอย่าเธอหัวใจผู้บ่าวอย่าเธอหัวใจผู้บ่าวบอกหาสาวลาวแล้วสิแกงสาวไทย หากอายบ่มีใจสองบ่มีเงินทองของสาวลาวเบาไทยลำโพงหรือสิมาบ่ใจขันจะได้กับเพียงน้องกับไทยบ่มีความหมายสิตั้งใจสองเฮาบ่มีความหมายสิตั้งใจสอง ลมหอยบอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวเบิ่งลำคองคนทองไหลลงยาวๆอย่าเธอหัวใจผู้บ่าวอย่าเธอหัวใจผู้บ่าวบ่าวสาวลาวบ่ สาวแพ้ หากอายบ่มีใจสองคงมีกระดองเขาสาวลาวบ่าวไทยลำโพงเรือสิมาหัวใจ ถ้าจะได้กับเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองบ่มีความหมายสิกันใจ สอง เป็นกันเลยแล้วเคยมีคนสนใจ แต่ไม่ไหวก็ว่าก็ว่าคนใจจริงน้องแต่เฮาเป็นแม่หังไอ้บ่คนไอ้สอดคือไอ้การลงเคยเป็นใจเบาก็มั่นใจไว้ในตัวเองแม่ห้างจังเฮาจึงได้แต่ส่งสงสารตัวเองที่หักก็จะโทษแต่แต่แต่เราติ้งบ่ติงแต่แต่ว่าน้องบ่เฮงอยากถูกบ่เฮงเพราะเป็นแม่ห่างการที่บ่ติ้งบ่ดังบ่เล่นบ่บานคือกำลังแม่ห้างจังเฮาจึงได้แต่งอยได้มา โอนาที่ไอมาจะตายเป็นมันกี่เปอร์เซ็นต์ของแม่ห้างนั้นก็ได้เป็นคงแม่นไอบ่ถูกกันหาน้อยที่ไอมาจะจอยลอยทางไว้สิตายยันไอจมแม่ห้างให้ตกทางระวังทางและทางเคยเขานั้นนางเคยเคยพอเคยตาย ได้น้องไก่ดีนอ พอสิ่งขอยาโอมานำอย่านำสดนั้นบ่เคยมาเลยนะเตือชนีแก่เสือเว้ากัน สปากกาเดี๋ยวขอสิสอนที่ตอนตำราที่บอกขั้นตอนวิธีการนอนบอกมาอย่าได้อย่าลืมอย่าลองมาก่อนเป็นผู้ซักไอ้ของตัวน้องนี่ละเพราะว่าตัวน้องมีตัวคนเดียวมาที่อยู่ห้าไว้เอามาเล่นบางเดียวก็ตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบางคู่ทีมกัน โอนาอันไม่ห่างว่านั่นละพาโลมาโดนรักคนนี้เป็นโสดมาหลายปีเขาเปรียบวิธียังมีมางานเดินทางมาพอเป็นหมอลำผู้ลูกหลอกท่านได้ออกจักเอาเป็นนักพัฒนาละว่าแค่เห็นกันแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ห่าง อย่าได้อย่าลืมอย่าลงถ้าพอเราเป็นผู้สองไอ้พอตัวน้องนี่ละเพราะว่าตัวน้องมีตัวคนเดียวเขาที่อยู่ห้างก็เดียวมาเล่นบางเดียวก็ตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นลำโพงทีมกัน โอนาอันไม่ห่างว่านั่นละพาโลมาโดนตาคนที่เป็นโสดมาและที่เขาเปรียบวิธียังมีมางานเดินทางมาพอเป็นหมอลำผู้ลูกหลอกท่านได้ออกได้ออกได้ออกออกออกท่านได้ออกได้ออกได้ออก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  เมาทีละสันเมาทีละสัน คาเทคาคาเทคาจะลงน้ำมันลงไปหมดจะลงน้ำมันลงไปหมดมันข้าหัวมันข้าควายเมาทีละสันเมาทีละสัน คาเทคาคาเทคาจะลงน้ำมันลงไปหมดจะลงน้ำมันลงไปหมดมันข้าวัวมันข้าควาย แล้วกันได้ออกจะตั้งเป็นนักคนทางกับพ่อแพ้เล่นใส่แล้วให้เมาแนวกับไปหา นา ขอบคุณค่ะ
สวดสวดครับ ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจป้าลูกสาวทั้งสามขึ้นมาไล่เต็มข้อเถอะวะเออโอ้หันหน้านะพี่ลูกเออนั่นโอ้ยบัดพอมันได้แต่หัวอาหาร ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจพี่น้องอยู่ด้วยกันจนสอดแจ้งเนาะ เฮาจะเฝ้าดีใจกันเนาะลูกเนาะเอาสักผลงานเพลง
คือว่าจังสัน
ให้พอเราจะเพลงนี่เออเอาอาจารย์จบแบบเท่ๆครับ สันบ่ห้องก็สิว่าบ่มาเด้มาน้ำมูอยู่มาน้ำมูอยู่ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับ จบจากผลงานเพลงนี้ครับเอาสิยาวไปเรื่อยๆนี่ครับวันนี้บ่มีหยุด ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากบ้านโฮมฮักนะครับขอบคุณน้องอุ๋งอิงนะครับ โง่ในสายตาเธอ ก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีใคร แกล้งงูยื้อใจ บ่ให้เจ้า ลา เห็นดีน้ำสุยา ส่วนน้ำสุยายังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลาแทนป่านด้วยตา เจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ลา ได้ข้าวข้าดองลองส่งเสียงฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นคน เมื่อเจ้าบ้านดี แม่นเจ็บสำใดกันใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ เสียงเสียงเสียงเออ จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวย์ หักสอง ยินดีน้ำ น้องกับเขา มือเจ้าเขาเศร้า ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอาย หัวใจ สลาย ฟังจากต้นฉบับครับจบแบบเท่ๆเอาพี่น้องโพสเฟซบุ๊กบอกกัน หมอลำเล่นแล้วหมอลำเล่นแล้ว หมอลำไปสิริจะสอดแจ้งคนละพี่น้อง เมื่อเจ้าสิไป กับพ้องเข้าใจเหตุผลอยู่ลาได้ข้ามขาดองสอบสูงเสียนฟ้า คนที่น่า กลายเป็นตัว เมื่อเจ้าไป แม่นเจ็บสำใดกันใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือโลกเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆอย่าบอกรักเด้ ความหักสอง ยินดีนำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเขาเศร้า ผูกแขนส่งเธอดีใจนำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอาส หัวใจ สลาย ผูกแขนส่งเธอ ดีใจนำเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆแม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ สักได้ สดๆครับ